จากเชียงใหม่ไปรักไทย สี่พันแปดสิบแปด โค้ง สี่พันแปดสิบแปด โค้ง ทางเส้นเนี้ยไม่หลับก็อ้วก คือบ้านรักไทย ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้หมามีว่าสวยกว่าที่หมามีคิดไว้
จริงเหรอ
อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไปไหนเด็กๆรู้ไหมคะ เย่ๆไหนๆมา celebrate กับลูกๆเนี่ย คริสต์มาส New Year มามีบอกเลยว่าทริปนี้จากเชียงใหม่ไปรักไทย รวมแล้วเขาบอกว่าทั้งหมด สี่พันแปดสิบแปด โค้ง สี่พันแปดสิบแปด โค้ง หลังจากนี้ขึ้นไปก็คือบอกเลยว่าฮารุโหด จะเป็นโค้งแบบมหากาพย์โค้งอะมามิกับคุณย่ากินยาแก้เมารถไปเรียบร้อย ตอนนี้เราเหลืออีก สองชั่วโมงกับ สี่สิบสอง นาที เดี๋ยวเจอกันค่ะ สี่พันแปดสิบแปด โค้งตัวช่วยของผู้พิชิตโค้ง เดี๋ยวนะเหมือนนี้ใช่很香ต้องให้แม่เติมพลังซะหน่อย很香อ่ะ ชิลินพิชิตโค้งเป็นยังไงนะหลับไปแล้วมั้ง เด็กๆก็คือมีตัวช่วยเหมือนกัน หมอนพร้อม ผ้าห่มพร้อม เขาบอกว่าทางเส้นเนี้ยไม่หลับก็อ้วก ดูซิว่ารอบนี้เราจะพิชิตโค้งกันได้ประมาณไหนถึงแล้วเหรอ นี่บ้านรักไทยค่ะ
ที่นี่ไกลมากเลยคุณได้ทำที่มิจฉาชีพเยอะ
โอ้ใช่ ตอนจะจองนะหลอนมาก หลอนมากว่าที่เรากดจองมาคือแบบอันจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าต้องเช็คดีๆว่าเป็นเพจจริงหรือว่าเป็นมิจฉาชีพ
บัว
อู้มาล่าสมัยชาดอะ
โอ้曼头啊！
ถึงแล้ว สี่พันแปดสิบแปด โค้ง โอ้โห เอากระเป๋าลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ห้าชั่วโมงไม่มีอยู่จริง สรุปว่าเดินทาง เจ็ด ชั่วโมงค่ะ เขาบอกว่าทุกห้องจะเห็นวิว ไหนดูสิ ว้าว มีอันนี้ด้วยเจเจข้าวเจ้า โอ้โห อุ๊ยโรงแรมนี้บรรยากาศดีมาก คือจะบอกว่าตอนจะจองที่เนี่ยเต็มหมดเลย มันเต็มทุกห้องเต็มทุกโรงแรมเลยจริงๆ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งถ่าย feed daddy ถ่าย feed เจอหลุดจองค่ะ
Oh hell no.
ได้สามห้องที่นี่พอดี เพราะว่าวันที่เรามาคือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเหมือนคริสต์มาสพอดีด้วยแหละ เลยเป็นช่วงเทศกาลที่แบบ high season สุดๆ
เอาดิอันนี้คนคนอันนี้
daddy เลี้ยงไอติมน้องๆเหรอ
ใช่เลี้ยงหมดเลย
อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยจังตังอยู่ครบใช่ไหม
โอเคเอานี้แหละ คนละอันนะ
กล่องจุ่มลูกคนละกล่องคนละกล่อง
อ่า โอเคโอเคเอ้
เอ
ยเย้โอ้เย้
อ เดี๋ยวดีน้องคนนี้มาเอาด้วย
ไป
เอาไอติมไหมลูก
มามาเอาเอา
เอาไอติมมามาเอาไอติม
เอาเอาเต็มเต็มที่
อ่ะไปเอากล่องจุ่ม
อ่า
เอากล่องจุ่มเออ
ตรงจุ่มด้วยตรงจุ่มด้วยโอเคโห
โอ้โห ไอติมน่ากินมาก
ตรงนี้ไหวป่ะอยู่อ่ะอันนี้ใหญ่มากเลยนะ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่กับเอ่อมัทฉะอ่า
เอาสตรอเบอรี่เสียนะ
เจ้าของร้านก็เห็นไหมแต่งหน้าธีมคริสต์มาสเลย
เออ
ดีใจมากเลยค่ะได้เจอประธานบริษัท
บ๊ายบาย
โอ้ daddy เลี้ยงไอติมเด็กๆทั้งหมู่บ้านเลย เป็นซานต้า ซานต้ามาแจกไอติม ชิลินเคยกินไหมคะข้าวหลาม เด็กยุคนี้เคยกินไหมคะ
เคยกิน
เคยกินเหรอคะ
เพราะมามีให้กินไง
นี่พี่โน่ชอบกินนะเนี่ย อีกหน่อยหากินยากแล้วนะเนี่ย เออ แกะข้าวหลามเป็นนะ
ไม่ได้ใส่กะทิเลย
โน่รู้ไหมมันจะอร่อยกว่าถ้าเราทำเองอะ <laughs> ใช่ปะ ย่างร้อนๆอะ โอ้โห ดูมื้อเย็นของเราหมูกระทะนะคะ
มีมันต้องใส่แล้วมันจะแบบ ต้องรอไหมมัน
ร้านนี้ชื่อร้านช่วงช่วงมาล่า
หลงช่วงช่วงหมาล่า
อ๋อหลงช่วงช่วงมาล่านะคะ มี Christmas tree อยู่ตรงนี้ด้วย นี่ไง Christmas tree daddy
โห
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นมาเองอะ
Christmas tree ของจริง เนี่ยเป็นต้นคริสต์มาสของจริงที่แบบยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะโอ้โห
เยอะเลย
บรรยากาศดีมากกับ hot pot
มามา
จ๋า
มีซอสไหมอะ
น้ำจิ้ม
มีมีเขาต้องไปตักเอง
ตักเองอะไรเอา
ร้านนี้คือใครอยากกินอะไรก็คือไปตักได้เลย
เจ้าเหนียวที่แล้ว
ทุกอย่างมีไข่ด้วย
แค่อันนี้เอาได้เลยเหรอ
ใช่เอาได้เลย จะเอาอะไรเอาได้เลย
เอามาม่า
อืมมีทุกจิ้มเลยนะคะ นี่น้ำจิ้มสูตร daddy นะคะ ใส่อะไรคะ ต้นหอมกระเทียมสับ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันงา ใส่เอ่ม น้ำจิ้มงาขาว ต่อด้วยถั่วป่นนี่ สูตรเด็ดเคล็ดลับ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ โอ้ จิ๊กโฉนะคะ โอเค เดี๋ยวมามีก็ต้องทำน้ำจิ้ม เพราะว่ากินฮอตพอตมันต้องแบบปรุงน้ำจิ้มเอง อร่อยไหมครับ ย่างให้มามีกินบ้างนะ
ดูเลย กินดูกินกินมามิ
ดูชิลินกินอะไรคะ
แตงกวา
แตงกวาหมาล่าล่ะคะ
อร่อยไหม Action man come on something acting acting เดี๋ยว acting หน่อย come on
Oh my god, it's so good.
อ่า บรรยากาศดีมากแล้วดูต้นคริสต์มาส นี่เรามานั่งเรือกัน อยากจะนั่งเรือยามเช้าเหมือนกันนะ เขาบอกตอนเช้าอ่ะจะมีทะเลหมอก แต่ตอนกลางคืนก็แบบโรแมนติกเนาะพ่อ ไฟเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีชาให้ดื่มด้วยนะจ๊ะ คือบ้านรักไทยสวยแบบรีวิวจริงๆ ตอนแรกที่ดูมาในรูปอ่ะ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้หมามีว่าสวยกว่าที่หมามีคิดไว้ อืม นี่มาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ชิต้าผิงมือเหรอครับ มันหนาวใช่ไหมเออ อุ่นเลยอะ
แต่มันไม่แค่มือหนาวแต่ขาไม่หนาว
เขาก็ไม่หนาวอ่ะ
พี่เขาอยู่หน้าเตาตรงนี้เขาอุ่นเลย
โอ้โหมาแล้ว
นี่ daddy แว้นไปซื้อโรตีมาฝากนะเนี่ยชิมโรตี
อืมแป้งมันนุ่มมากเลยอ่ะ
แป้งนุ่มจริงโรตีที่เนี่ย
อืม
รี่อร่อยเด็ดสุดยอด อืม อืม อร่อย แป้งนุ่มมาก อืม โรตี
อืมอร่อย
ฟินไหมคะ
เป็นไง
Good morning เช้าแล้วบอกเลยว่าเมื่อเช้าตื่นมาแบบมองไปที่ ตรงแบบน้ำ มีเรือแล่น มีทะเลหมอกแบบชิลมาก ตรงปกจริงๆ เกินปกอ่ะ ใช่เลย เช้ามาเราก็นี่พาคุณปู่มาชิมชา ที่นี่เขาปลูกชากัน แล้วก็จะมีชาแบบ original ต่างๆ มาชงชาชิมชากันสิ ดมว่ากลิ่น หอมไหม ตอนนี้เด็กๆโตละ ให้ตื่นมาเก็บของเองขึ้นไปกิน breakfast เอง ปู่ย่าพ่อแม่ออกมาเดินเที่ยวเล่น อากาศเย็นๆ ชาร้อนๆ แบบใช่เลย เรามาเช็คอินคาเฟ่เปิดใหม่ วิวดีมาก <laughs> นี่ไหนๆบอกว่าอร่อย มีมัทฉะชาเขียว เป็นเค้กเค้กมัทฉะ อืม เยอะอร่อย วิวดีเนาะ ก็ยังมีต้น Christmas tree อยู่ข้างหลัง คาเฟ่นี้เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อร้านวอเจีย คือแบบมีหลายมุมให้ถ่ายรูปเช็คอินสวยมาก แต่ละมุมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย สไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแบบ modern modern สวยดีคาเฟ่เนี้ย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะทำดีมาก สิบเต็มสิบ บ้านรักไทยคือแบบ เริ่มมีความเก๋ความญี่ปุ่นขึ้นเนาะนี่คือมาครั้งแรกติดใจมากแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนขับรถพามาอีกนะ <laughs> แต่ดีเขาจะยอมขับมาอีกไหม ผู้พิชิต สี่พันแปดสิบแปด โค้งเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะอยากอีกเมื่อไหร่ วอเจียคาเฟ่ แล้วก็มีรีสอร์ทด้วย พาปู่ย่ามานั่งสองแถวครั้งแรก ไหนๆบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ปิดได้ไหมอันตรายหรือเปล่า
ฮะ
不危险。
ทำไมมันไม่มีที่ปิดรถสาธารณะของภาคเหนือเราก็ประมาณนี้แหละ
ไม่ 掉下去了没？
ตอนนี้เรากำลังจะไปถนนคนเดินเมืองปายค่ะ มาแม่ฮ่องสอนแล้วก็ต้องแวะปายไง ไม่แวะปายไม่ไม่ได้มันมาไม่ถึง เราเลยต้องแวะไปดูซะหน่อย ไอบอกเองค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ยแหละรถสองแถวไป
Let's go, guys.
ชิลินจะซื้ออะไรนะคะ มีรถด่วนในอันนี้เป็นดักแด้ทอดกับรถด่วน
จ้าดักแด้ทอดร้อนๆเลยค่ะ
น้องเขาอยากซื้ออันนี้ค่ะ หนูชอบกินใช่ไหมคะ อ่างั้นเอารถด่วนค่ะบอกพี่ลูก
หกสิบจ้ารถด่วนนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กเห็นแล้ว หยุดเลยอ่ะ พามามีมาซื้อเลยอ่ะ น้องคนนี้กินหนอนได้นะคะป้อนพ่อหน่อยค่ะ
อืมอร่อย
มีดักแด้ด้วยมีหนอนด้วย อืม เต้าหู้ยูนานนี่ไม่เอาเผ็ดมากได้ไหมแม่ ให้เด็กๆจะได้กินได้ ร้านแม่ร้านนี้ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร มีของซื้อของขายของกินเพียบนี่
Is it good?
ยังมี ทุกคนรู้จักอันนี้กันไหม มะม่วง ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าบัวหิมะ ผลไม้หรือเป็นผักเนี่ยแหละ
อืมอร่อยมาก
อืมอร่อย
อร่อยมาก
อะไรอร่อยเนี่ยมาชิมหน่อยคะ
อันนี้กรอบอร่อย
อืม อืมโอ้
เอ็งเก่าอ่ะหูเจียงอ่ะ
อืม อร่อย อืม ร้านพี่อร่อยมาก ร้านนี้เลยค่ะ อืม อร่อย นี่ไง ชาชักกำลังมาแล้วมามีสั่งชาชัก ชาชักต้องแบบนี้เลย เด็กๆเคยเห็นชาชักไหมคะ
ไม่ No, my turn to hold the camera. ตอนนี้นะคะ เวลากี่โมงอะไรไม่รู้ เมื่อวานนี้วันคริสต์มาส
เท่านี้แหละค่ะ สี่ค่ะ
I didn't even know it was Christmas.
โอ้
มองมองมอง
It's so good. Rate out of ten.
So good จีจี
ten
Ten.
ใช่
ปิดท้ายด้วยอะไรคะ
เรียวเรียน
ไอติมโบราณโบราณ อื้อหื
อันไหนอร่อยสุดเหรอครับ
อ
จะเป็นทุเรียนถั่วดำแล้วก็กะทิค่ะ จะคน
ว้าว
ยังไง
อื้อหือ อันนี้ <laughs> อ่าไม่ให้ชิมเลยเนี่ยยังไม่ต้องกัดเลยอะ <laughs> ไม่ได้กินเลย ให้กินแค่เนี้ย อืมทุเรียน
ได้ครับพี่สี่สิบใช่ไหมขอบคุณครับ
ถั่วดำแบบโบราณ อืม เด็กๆจำได้ด้วยว่าเด็กๆเคยมาเดินที่นี่ใช่ไหม
Hi Sky
กล้าจำที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ทำได้
สนุกเหมือนเดิมหรือว่าสนุกกว่าเดิมครับ
เหมือนเดิม
ลินล่ะคะจำได้ไหมคะ
ไม่เหมือนกะทิครับ
อ่ะ วิธีการกินป๊อปคอร์น <laughs> ว้ายไหนชิลินอยากกินด้วยต้าอ่าไม่ได้กินเลย
Open your mouth wider.
เอาใหม่อีกที
Yeah.
อ่ะพี่โน่ลอง โอ
Let me give you one.
้